มาต่อกันในช่วงวิถีทั่วไทยวันนี้นะคะ จะพาไปที่ชุมชนชาวยองอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลื้อนะคะ มีการแต่งกายภาษาและอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณปิยะชาติคงถิ่นค่ะ จะพาไปชิมอาหารพื้นบ้านและเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนชาวยองค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนยองที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับที่นี่เขายังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายหรือว่าอาหารพื้นบ้านนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาจะถูกกลืนไปกับกระแสวัฒนธรรมและก็สังคมสมัยใหม่ครับแต่ทุกวันนี้เขาก็พยายามที่จะรื้อฟื้นรากเหง้ากลับคืนมานะครับกว่า10 ปีแล้วครับที่พวกเขาพยายามรักษาอัตลักษณ์ของตัวเองไว้จนกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งครับ บ้านป่าตาลตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในชุมชนของชาวยองที่อพยพมาจากเมือง 12 ปันนามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่กว่า 200 ปีครับ ชาวยองที่นี่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ของตัวเองโดยเฉพาะการทอผ้าเพราะว่ามีความสำคัญอย่างมากกับการอนุรักษ์การแต่งกายของชาวยองเอาไว้ครับ ซึ่งเกือบจะสูญหายไปลูกหลานคนยองจึงช่วยกันสืบค้นลวดลายดั้งเดิมกลับมาทำให้การทอผ้าเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวยองที่นี่ครับ
แล้วก็รวมกลุ่มการทอผ้าแล้วก็เราก็ไปสืบค้นลวดลายของลายยองมา แล้วก็มาทำเป็นต้นฉบับ จากนั้นเราก็ สร้างลวดลายร่วมสมัยขึ้นมา ให้เหมาะกับการใช้งาน อันนี้คือ เราพัฒนาเรื่องสีไปเรื่อยๆ
นอกจากการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์แล้วชาวยองก็ยังมีภาษาเป็นของตัวเองนะครับมีความคล้ายคลึงกับภาษาถิ่นล้านนา แต่ไม่มีสระผสมปัจจุบันชาวบ้านป่าตาลก็ยังคงรักษาเอาไว้ครับ
เรามีไอ้ วัฒนธรรมของเรา เรามีภาษาของเรา แม้กระทั่ง เรายังภูมิใจว่า ตัวอักษรของเราก็ยังมีอยู่ แต่คนรุ่นเดี๋ยวนี้ มันอ่านไม่ออกแล้ว อย่างเหมือนกับในที่พิพิธภัณฑ์ชาวยองเราจะมี ป๊อปไปลานอยู่ ป๊อปสาในตัวแต่เด็กรุ่นใหม่ ตอนเมื่อ 40-50 ปีเด็กวัดยังได้เรียนก่อนที่จะมาเป็นพระเนี่ยเป็นเณรเนี่ยต้องได้เรียนอักษรล้านนาอยู่ เราก็ยังภูมิใจตรงนั้นเราถือว่าอักษรของเราศักดิ์สิทธิ์
ไม่เพียงการแต่งกายและภาษาเท่านั้นนะครับชาวยองยังมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างเมนูอาหารที่ทำจากดอกแคนา หาเก็บได้ตามระแวกบ้าน
เฮาจะมาประมาณสักเดือนมีนาต้นเดือนมีนานี่เริ่มจะออกแล้ว เริ่มจะออกแล้ว ช่วงมีนามาถึงเมษาช่วงนี้ รสชาติจะดีนะคะ ถ้าเลยจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยฝนมันเริ่มตกเนี่ย ฝนมันเริ่มตกเนี่ยไอ้ดอกแคนี่จะมีรสขมขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วช่วงหลังสงกรานต์นี่จะเยอะ คนก็เริ่มจะซาการกินแล้วเพราะว่ากินมันเกือบเดือนแล้วอย่างนะแล้วมันจะไป ประมาณมิถุนากรกฎามันจะหายไปหายไปจนไม่มีแล้วคอยปีหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะ
ตำดอกแคคือเมนูอาหารของชาวยองที่จะทำวันนี้ครับ เริ่มจากนำดอกแคมาเด็ดเกสรล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปลวกน้ำร้อนครับ
แกเราเอาอันเกสรนะเป็นห้องเกสรเนาะเกสรนี่ออกหมด แล้วก็นี่ออก นี่โกแมงโกผึ่งโกหมดเข้าไปทางในเนาะ แกะนี่ออก แกะหมดแล้วก็เอามาล้างสักสองสามน้ำหนึ่งนะ มันเสด็จน้ำแล้วก็ไปตั้งน้ำห้อนแล้วนี่ก็ไปตุ่ม ตุ่มเนียนต้องน้ำห้อนนะถ้าน้ำห้อนแต่เนี่ยมันจะดำ มันจะบล้ำมันจะประกอบ แต่นี้มันจะออกมางามเขียวมันจะเป็นสีเขียวเหมือนเก่า
ตำดอกแคมีเครื่องปรุงรสก็คือกะปิครับ จะใส่ข่าหอม กระเทียม แคบหมู โขลกรวมกับดอกแคแล้วก็นำไปผัดน้ำมันอีกรอบ แล้วก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวครับ
ก็ มีขั้นตอนที่เอาเครื่องปรุงมาโขลกผสมรวมกันใช่ไหมคะ ผสมกันเสร็จก็เอา ดอกแคที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะเอามาโขลกเข้าด้วยกัน แล้วผสมเข้าด้วยกันปรุง บางทีถ้า มันขาดรสชาติก็เกลือใช้เกลือนะคะ ปรุงเข้าด้วยกันแล้วก็เอาไป ทางยองเป็นห้องเอาไปส้มน้ำมันเองเนาะ ก็เอาไปตั้งกระทะกระเจียวกระเทียมอ่ะ กระเทียมมันก็หอมอยู่แล้วใช่ไหมเอาไปส้มน้ำมันแป๊บเดียวก็เอาขึ้นมา เอามาใส่จานก็ ตกแต่งอย่างเงี้ยโรยด้วยพริกกระเทียมเจียวแล้วก็ แคบหมูน้อย <laughs> แต่อันนี้เป็นแคบหมูใหญ่
ชาวยองนิยมอาหารประเภทผักที่หาได้ตามฤดูกาลในท้องถิ่นครับ อย่างเมนูตำดอกแค หรือจะนำไปลวกจิ้มกับน้ำพริกหรือลาบก็ได้ครับ
อันนี้ครบสูตร กินในงานเขาคือเป็นเมนูที่ เป็นที่นิยมของคนยอง ก็พยายามสอนลูกสอนหลานให้กิน ก็อย่างวัยรุ่นอ่ะเขา ขมบ้างอะไรบ้างเขาไม่ก็พยายามจะแนะนำให้กิน ก็เป็นการอนุรักษ์อาหารยองไว้
ชาวยองบ้านป่าตาลจะยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองเอาไว้นะครับ ทั้งการแต่งกายภาษาอาหาร และภูมิปัญญาดั้งเดิม ไม่ให้ถูกกลืนไปกับกระแสสังคม โดยตั้งใจจะให้ชุมชนแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ของลูกหลานชาติพันธุ์ชาวยองครับ คุณผู้ชมครับตำดอกแคก็ถือว่าเป็นอาหารของชาวยองนะครับที่ส่งต่อกันมาอย่างช้านานครับทุกวันนี้ก็ยังคงกินกันเป็นประจำนะครับเมนูนี้นะครับมีงานบุญก็จะมีอาหารแบบนี้ให้ได้กินนะครับซึ่งก็เป็นการรักษาไว้นะครับให้ลูกให้หลานนอกจากการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวยองที่บ้านป่าตาลอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ